เรื่องเล่าในต่างแดนในวันนี้นะคะ อยากจะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งค่ะไปชมสถานที่สวยๆและเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันน่าทึ่งของมณฑลเสฉวนประเทศจีนนะคะนั่นก็คือบ่อน้ำ5สีนั่นเองค่ะพาคุณผู้ชมไปที่หุบเขาหวงหลงนะคะสถานที่ที่มีบ่อน้ำ5สีถือกำเนิดและเป็นที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศในโลกอีกทั้งยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกอีกด้วยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะว่าบ่อน้ำแห่งนี้เนี่ยสวยงามราวกับถูกแกะสลักนะคะแล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่มีมายาวนานกว่าหลายร้อยปีนะคะแล้วก็มีสีสันที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นสีเขียวมรกตนะคะสีน้ำเงินเทอร์คอยซ์สีแดงเพลิงแล้วก็สีเหลืองทองมาเริ่มต้นที่บ่อน้ำบ่อแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมบ่อน้ำบ่อแรกเนี่ยมีชื่อว่า Welcome Guest Pond ค่ะความพิเศษของบ่อน้ำแห่งนี้ก็คือจะมีลักษณะเป็นเขียวมรกตนะคะซึ่งเกิดจากสาหร่ายที่อยู่ใต้น้ำนะคะมีความอุดมสมบูรณ์และมีความเจริญเติบโตอยู่ในน้ำบริสุทธิ์นั่นเองนะคะมาต่อที่บ่อที่2นะคะบ่อน้ำแห่งนี้มีลักษณะทอดยาวค่ะเหมือนกระจกสะท้อนเงานะคะมีชื่อว่า Mirror Pond ค่ะหรือชื่อไทยว่าบ่อกระจกนะคะเหตุผลที่ชื่อว่าบ่อกระจกก็เพราะว่าบ่อน้ำแห่งนี้จะสะท้อนให้เห็นทั้งวิวภูเขาและท้องฟ้ารอบๆนะคะบนผิวน้ำนั่นเองมาที่บ่อที่3ค่ะคุณผู้ชมบ่อที่3ชื่อว่านี้มีสีฟ้าเทอร์คอยซ์นะคะเรียกว่า Moon Pond ค่ะเป็นบ่อน้ำดวงจันทร์นะคะที่ชื่อว่าบ่อน้ำดวงจันทร์ก็เพราะว่าเมื่อมีแสงแดดส่องมายังผิวน้ำเนี่ยก็จะเกิดแสงระยิบระยับสวยงามเหมือนกับดวงจันทร์นะคะบ่อที่4ค่ะคุณผู้ชมบ่อน้ำแห่งนี้มีชื่อว่าสมบัติทั้ง4แห่งวัฒนธรรมนะคะหรือว่า Four Treasure Pond สมบัติทั้ง4ก็ได้แก่แท่งหมึกหินหมึกแปรงและกระดาษนะคะซึ่งสีของบ่อน้ำจะเป็นสีแดงนะคะซึ่งมีผลมาจากเหล็กออกไซด์ที่ละลายอยู่ในบ่อน้ำนะคะมีความสำคัญในด้านของศิลปะนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะเดินทางมาที่บ่อน้ำสุดท้ายกันแล้วค่ะคุณผู้ชมบ่อน้ำสุดท้ายนี้มีชื่อว่า บ่อน้ำ5สีเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามี5สีเลยนะคะทั้งบ่อเป็นการผสมผสานสีอันน่าทึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองและส้มไปจนถึงม่วงเข้มแล้วก็น้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะคะซึ่งเฉดสีเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมเกิดจากการทำงานร่วมกันนะคะของจุลินทรีย์ที่อยู่ในบ่อน้ำนะคะด้วยสีสัน งดงามเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมที่นี่ก็เลยถูกยกให้เป็นอัญมณีอันงดงามนะคะแล้วก็เป็นจุดชมวิวที่เป็นประวัติศาสตร์นะคะของหุบเขาหวงหลงเลยนะคะและนอกเหนือจากเสน่ห์ทางทัศนียภาพอันน่าทึ่งของที่นี่แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมบ่อน้ำ5สียังเป็นสถานที่ที่มีระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสัตว์นานาชนิดนะคะแล้วก็แหล่งพันธุ์พืชหลากหลายนะคะมีลิงสีทองที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วก็ผีเสื้อหายากหลายชนิดค่ะเรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างลงตัวที่สุดค่ะแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของประเทศจีนนะคะที่เชื่อได้ว่าความงดงามอันบริสุทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวเพลิดเพลินและก็ประสบกับประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงอย่างแน่นอนค่ะ